ก็รับไป
ได้ได้
เออใช่
ทางเขาปู่
โอ้ ก็ดีใจอะเห็นพวกเองมาเนี่ยโอ้ยอะไรมันจะขนาดนี้
ไอเห็นหัวหน่อย ไม่ใช่
โอ้
ใช่ใช่ใช่ นี่
นี่ขอให้ผมไม่ให้จริงนะ
เออนั่นแหละ
อยากให้มันก็อยากมันยังไม่ถึงเวลาถึงเวลาแล้วมึงเอ้ยพวกมึงเอาไม่อยู่หรอก
เนี่ยอย่างผมเนี่ยเฉียดไปเฉียดมาเมื่อไหร่จะได้ตรงๆอะปู่
ไก่แล้วเองอะ
นะ
ไก่แล้ว
ไกลแล้ว
สาธุสาธุสาธุครับ
ใจเย็นๆบุญใครกรรมมันวะไอ้ของใบเนี้ย
ผมใกล้หมดกรรมยังอะ
ไอ้ที่กูก็ไม่รู้ ใจก่อนมึงทำมายังไงวะ มาถามกูไม่รู้หรอก แต่ตอนเนี้ยพวกเองอะทำดีแล้ว ทำไปนะ
ครับ
มันไม่เห็นตอนนี้แต่มันซึมน้ำใจว่าเฮ้ยพวกมึง
เออ
ครับ
วันนี้ก็ลงเต็มมากเลยครับเนี่ย
อืมลงเต็มเลย
อะไรได้กี่นี่โอ้โหมาถึงมึงก็อยากได้ตังค์ แต่กูเห็นมันมานั่งให้ปู่วันละ20 20
เออ อ๋อเขาสะสมไว้ไงปู่
เดี๋ยวมันก็ค่อยเป็นค่อยไปอีหนูเอ้ยมึงใจเย็นๆบุญนะทำเยอะๆนะมึงนะ มันไม่เห็นตอนนี้หรอกแต่มันค่อยๆเห็นพวกมึงรู้ไหมเนี่ยกว่าไอ้ร่างมันจะอยู่ขนาดนี้นะมันน้ำตาเข้าน้ำตาออกกูจะบอกให้มึงกูน่ะอยู่กับมันตลอดแต่มันมองไม่รู้หรอกว่ากูอยู่กับมัน
แต่ล่างเขาก็พูดให้ฟังอยู่ปู่ ล่างเขาก็พูดให้ฟังอยู่ว่าเขานับถือปู่บูชาปู่มาตลอด
โอ้มันน่ะนะมันไปไหนมันนะแต่ก่อนมันยังไม่รู้ว่าตัวมันเป็นอะไร แล้วกูเป็นใครมันก็ไม่รู้มันแต่บอกผู้นาคราชช่วยลูกด้วยนะ ไปคุ้มครองลูกนะลูกไปทำมาค้าขายนะ กูก็คุ้มครองมัน ดูสิมันจะตกมันก็ไม่ตกมันก็ตรงๆพอจะเดี๋ยวดูเขามันขึ้นมึงเอ้ยอะไรก็หยุดมันไม่รู้ เชื่อกูนี่ทำดีทำบุญทำน้อยทำมากก็ทำไปนะพวกมึงนะ
ได้
โอ้
วันนี้ไม่สำลักเลย
วันนี้กูดีใจมากนะที่พวกเองมาดูบารมีกูเนี่ยอยากจะเปิดให้พวกมึงเห็น แต่มันยังไม่ถึงเวลา วันนี้มันถึงเวลาแล้วพวกมึงอ่ะ
เอาปู่
เหยียบย่ำหัวกูมานานแล้ว
ฝากอีกคำหนึ่ง
มากูก็อึดมานาน
อึดมันไม่เขียวเลย
โอ้ ลูกหลานกูนี่ สุดยอด
ดีใจ ประจวบ
ที่เป็น
ยอดเลย
ก็เทดูไม่เท
เคี้ยวให้หมูนะถูกป่ะ
เดียว
มาวันนี้กูจะเอาให้เต็มที่เลยมึง
วันนี้มากี่เสียนวันนี้มากี่เสียนปู่
ฮะ มันอยากจะมาหลายเดือนแล้วนะแต่ไอ้ยางมันไม่เอา มันกลัวปฏิบัติไม่ถึง เพราะมันก็ ก้าวเดียวให้มันก้าวเดียวกว่า มาบุรีมาเจ้โอ้
ได้แล้วได้แล้วใจเย็นใจเย็นปู่ใจเย็นใจเย็น
ย พวกมึงเนี่ย
ล็อก เสียงมันเข้าในไลฟ์
กูชอบใจไอ้ยางมันว่ะ มันนะ มันดีนะ
ถึงจะหูแล้ว
แบบขอพร ไปขอพร ไปขอพร เดี๋ยวก็มีคนตาม
ขอพรปู่หน่อยค่ะ
มึงจะขออะไรกูเรามึงมีดีอยู่แล้วว่ะ
จะเอาอีกเหรอ
จะเอาอะไร
ขอทุกอย่างนะคะปู่ มาแล้วก็มาให้พรลูกน้อย
ปู่ก็ขอให้เองสำเร็จนะปู่น่ะรักเอง เองนะดูแลตัวเองมั่งนะ ปู่ว่าไม่อยู่ไกลจากไหนหรอกคอยดูแลอยู่เอง ขอให้เองอ่ะเดี๋ยวเองก็ยาวขึ้นนะ อะไรก็จุดมึงไม่อยู่หรอก
สาธุค่ะปู่สาธุ
เองมีดีอยู่แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกเองไม่ตกหรอก
สาธุค่ะปู่
เองปีเดียวก็ไอ้ร่างมันจะเยอะ
ค่ะ
มันไม่ตกหรอกมันตกแล้วมันก็ขึ้น ไอ้ร่างกูไม่เห็นมันจะตกแล้วมันตกแป๊บหนึ่ง
ดีเนาะ
มันก็ขึ้น
ใช่ไหมลูกหลานปู่
ลูกหลาน
ปีมะโรง
ปีมาโล
ปีมะโรงค่ะ
ปีอะไรก็ได้ถ้ามันศรัทธาอยู่ในศีลในธรรมมันทำบุญทำทานทำมากทำน้อยทำไปบุญกุศลนะมันก็หนุนมันเองไอ้คนที่ไม่ทำนะ มันมีลวงกับลวงจริงๆนะมึงคอยดูไปไอ้พวกที่ไม่ทำบุญนะแม่งตายหาหมด
สาธุค่ะ ขอพรปู่
ขอพรเอาขอพร
ขอพรปู่นะ
ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ทำจังมึงอะทำทุกอย่าง มันก็ยังไม่อยู่ที่อยู่ทางอยู่ร่องอยู่รอยเอาละเอาละใจเย็นๆตู้มันไป ปู่จะให้กำลังใจพวกมึงลูกหลานของปู่อะปู่ไม่ทิ้งหรอกปู่จะให้พวกเองทุกคนแล้วแต่เวรใครกรรมมันถ้ามันปฏิบัติชาติปางก่อนมันทำมาดีบุญมันก็หนุนนำถ้ามันไม่ค่อยทำมาแต่ปางก่อนบุญมันก็ไม่หนุนนำมันก็กระเดือกกระเดือกกระเดือกกระดา เชื่อปู่นี่นะ สะสมไปนะลูกเอ้ยทำมากทำน้อย บาทครึ่งบาทมึงทำไปเหอะบุญกุศลนะอย่าไปคิดร้ายกับใครนะ ใครเป็นยังไงจ้างมันมึงทำของมึงไปดูอย่างไอ้ร่างสิมันไม่สนใจใครเลยใครด่ามันด่ามันแต่มึงอย่านะโอ้มันเอาตายเลยมึง
พี่ดาว
โอ้ อยู่กับปู่มาตลอดเลยเนี่ยปู่
โอ้มึงไม่ได้ไอ้ร่างนะมึงตายหาไปแล้ว
หลังจากไป 24 นาคราช
เนี่ยมันหนุนนำกันอยู่นะร่างหนุนมันมันหนุนร่างมันช่วยกันทำมาหากินมันเป็นคนดีกันนะมึงไม่ต้องกลัวหรอกลูกเอ้ยมึงอยู่กับร่างนะมึงไม่ต้องกลัวมึงไม่อดตาย
ถูกไหมไอ้ปู่
เออ
นะมึงไม่อดตายหรอกไอ้ลูกเอ้ยลูกเอ้ยมึงทำดีไปนะช่วยกันนะกับไอ้ร่างนะหนุนนำกันไปชีวิตนี้อ่ะมึงอ่ะ
ไม่ให้หนูไป
เจริญรุ่งเรืองมึงไม่ต้องกลัวหรอกมึงเชื่อปู่นี่ทุกวันเนี่ยมึงตกอับไหมเนี่ย มึงตกอับ
รวย
ตกอับ
ไหม
รวยรวยรวยไม่ตกรวยรวย
รวย
รวยสิ
รวยรวย
มึงอยู่กับไอ้หลางมันจะรวยตายห่า
โอ้สา
ขอรวมสักงวดนะปู่
ธุรวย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 
รวยทุกคนนะลูกหลานมาวันนี้นะ
ว้าว
ปู่ไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆนะมันไอ้ลางนะมันเรียกปู่ปู่เอ้ยขึ้นมาจากเมืองบาดาลมาช่วยลูกปู่ก็ฟังช่วยก็มันไม่เคี้ยวหมากให้กูเลยมันจะหวานกูดีมันก็ไม่ถูกกูก็นอนช่วย
สาธุ หวยพรลูกหลานหน่อยนะ
ขอให้ตัวเองทุกคนนะลูกหลานของปู่ให้อยู่ดีมีแล้วไม่มีโรคมีภัยไข้เจ็บ จะทำการอะไรก็ให้สมความปรารถนาให้บุญหนุนนำจะทำอะไรก็ให้สำเร็จสำเร็จผลให้นึกถึงปู่คุณพระรัตนตรัยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระคุณบิดามารดาพวกเองจะลืมนะนี่แหละสำคัญที่สุดกูจะบอกพวกมึงไว้ ถึงมึงไปอยู่ภพภูมิใดมึงนึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ที่อุ้มชูมึงมาเนี่ยพ่อแม่จะดีหรือไม่ดีเนี่ยยังไงมึงนึกถึงกันไว้นะนั่นแหละเองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำดีกันไว้นะ เดี๋ยวปู่ก็จะไปแล้วนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรนะ
ผมขอบ้างดิ
ขออะไรอีกล่ะ
แล้วปู่จะให้ทั้งพรทั้งทรัพย์สิน
เออมาปู่แล้ว ดอมลูกดอมเอ้ย
ความเจริญความรุ่งเรืองอ่ะ
ดอม ดอม
ปู่ก็ไม่รู้จะให้อะไรเองมันมีดีอยู่แล้วนี่จะมาเอาอะไรจากปู่อีกล่ะ
ก็ ปู่ขึ้นมาก็ขอเจ้าปู่บ้างไง
ไม่ต้องกลัวหรอกเองนะมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองอยู่มันไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ลูกหลานกู มาเจอกันยังจะดีลูก
โอ้
ไอ้นี่มันก็ไม่ธรรมดานะมึงนะ <laughs> มันไม่ธรรมดามันมีดีเหมือนกันกูจะบอกพวกมึงไว้เนี่ยไอ้นี่มันไม่ธรรมดา โอ้วันนี้มันเป็นวันอะไรวันนี้พวกมึง <laughs> มันมีดีอยู่แล้ว เจริญเจริญนะเลยพวกเราเนี่ย เอาก็จะมาอีกละกูจะไปแล้วนะเนี่ยมันถึงเวลากูแล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
เอาไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ
ไอ้นี่เหรอโอ้ยไอ้เนี่ยนะมันก็ดื้อตามภาษาของเด็กมันพวกมึงอย่าไปถือตาหามัน <laughs> มันตามภาษามันเนี่ยมัน ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เนี่ยมันมีปู่ย่าดูแลอยู่ไม่กลัวหาอะไรหรอก ไป ไม่เป็นไรหรอกไอ้งะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แจ๋วแจ๋วเลย
อีนี่ก็เหมือนกันเนี่ย มันหมกเม็ด
มันหมกเม็ด
มันหมกเม็ดโอ้เห็นมันทำตัวอย่างนี้เหรอมึงอย่านะอย่าไปดูถูกมันในอีเนี่ยโอ้ มันธรรมดาที่ไหนละ ปู่ขอให้พรเองนะขอให้เองนะจำมาขาขึ้นจำมาขาขายให้ร่ำให้รวยมีโชคมีลาภนะ ไปไปไม่ต้องกลัวหรอกนะลูกหลานปู่ทุกคนที่นับถือ ปู่เนี่ยปู่ไม่ให้พวกมันตกยากทุกข์ยากหรอก กูจะหนุนนำมัน ไอ้อะไรอยู่กันเนี่ย ไอ้นี่มันก็ใช้ได้นะไอ้นี่มันใช้ได้นะ มันนับถือปู่เหมือนกันนะแต่มันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะรวยเดี๋ยวมันรวยไอ้เนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกมันก็ขยันทำมาหากินนะ
ครับขยันอยู่
มันขยันไอ้เนี่ยไม่ต้องกลัว ไปโชคดีมึง ไป
เดี๋ยวไปผม
อะไรอีกอะไรอีเนี่ย อีเนี่ยโอ้ มันขอทุกวันมันมาตี 3เนี่ยมันนั่งขอแล้ว ใจไหมอะมึง ใจไหม
ใช่ ค่ะ ขอหน้าประตูทุกวันเลยพวกคุณด้วยทำมาค้าขาย
มันลงรถมามันเดินมามันก็ยกมือไหว้
เห็นตรงความพัฒนาแล้วเจอปูแล้วเอาขอเลย
มึงจะขออะไรปู่ล่ะ ทุกวันนี้มึงก็ไม่ได้ลำบากแต่มึงทำลำบากเอง
ปู่จะเอา กระถินไปทอดที่บ้านอยากได้ มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ อยาก
เอานะเอานะใจเย็นๆมึงอ่ะเดี๋ยวมึงก็รวยไม่ต้องกลัวหรอกนะ
สาธุสมพรปากสาธุ
มึงอ่ะ เลี้ยงดูลูกหลานถ้าเยอะแยะขนาดเนี้ยมึงจะเอาที่ไหนมาเหลือมั่งล่ะเนี่ยได้มามึงก็ให้ลูกได้มามึงก็ให้หลาน
<laughs>
มึงห่วงตัวเองมึงมั่งสิมึงจะไปห่วงมันนักลูกหลานน่ะมันหากินมันได้มันแข็งแรงกว่ามึงอีก ไม่รู้เรื่องมึงนี่ มีก็เก็บไว้มั้งไปให้มันไหม โมโหมัน
จะไปโหเขาเลยปู่เขามาไหว้ทุกวัน
มันให้แต่ลูกให้แต่หลานมันไปห่วงตัวมัน
ไม่รักตัวเอง
ยังไงนะปู่
ทุกเช้าไหว้ทุกเช้านะรู้นะ
โอ้ ย โอ้ยมันก็ไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้ยมันไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมันก็ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยมันดีขึ้นทุกวันดีวันดีคืนโอ้มันมีโอ้ย
อารมณ์ไม่ดีเลยอารมณ์ไม่ดีใจเย็นดีอารมณ์
มันมีดี โอ้ไม่กล้าบรรยายมันหรอก
ดี พูดเก่งได้เหรอ
มีดีอ่ะมัน
ไม่ร้องเก่ง
มีดีมากๆเลยอ่ะไม่ลุงไม่ กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย หายไม่ต้องกลัวหรอก
หายคำเดียว
ลูกหลานปู่ทุกคนอ่ะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยปวดด้วยร่างมันจะก่อนนะเดี๋ยวก็เจาะกระแทะกระแทะเดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ไข้เดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้มันดูสิมันอย่างดีก็แค่ไอ
แข็งแรงเลย
แค่นั้นแหละ หายลูกหลานของปู่เนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกแข็งแรงทุกคนแหละมันก็เป็นวิบากกรรมอย่างหนึ่งเดี๋ยวมันก็ หาย
<laughs>
ปู่ไปนะ
ปู่เดี๋ยวปู่เดี๋ยวปู่เดี๋ยว
เอาไอ้ตัวน้อยหน่อยตัวน้อยตัวน้อย
นายกินน้อยมาแล้วปู่
ตัวน้อยตัวน้อย
ไอ้เมียเหรอโอ้มันลูกหลานปู่นี่หว่าโอ้ยเนี่ย มีคนดูมันมันจะเหรอเนี่ยว่ามันเป็นลูกหลานปู่มันจะเหรอโอ้ยมันไม่เป็นไรหรอกดูสิเนี่ยผิวมันคล้ำมันเหมือนขึ้นมาจากเมืองบาดาลโอ้ เสียดายมันเป็นผู้ชายเนาะมันดันเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายแล้วมึง
นาคีนาคี
ถ้ามันเป็นผู้ชายนะมึงสุดยอด มาให้ปู่เป่าหน่อยเร็ว อ่ะไป ปู่ไปแล้วนะ
อีกคนอีกคน
อะไรอีกแล้วอีนี่ก็โอ้โห
อีนี่ตกขบวนตกขบวนตกขบวน
เอาอะไรอีกอะมึงอ่ะ มึงจะเอาอะไรจากปู่ มึงจะเอาอะไร กูก็ไม่รู้จะให้อะไรมึงอ่ะมันอยู่ที่ตัวมึง มันไม่ได้อยู่ที่ใครเลยมันอยู่ที่ตัวมึงอ่ะมึงทำตัวมึงเอง มึงอยู่ที่ตัวมึงทำไม่ดี มึงทำอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้กับมึงเวรกรรมมันถึงได้เป็นอย่างนี้มันถึงติดติดขัดขัดอะไรก็ไม่รู้ขอให้มึงอ่ะคิดใหม่ ทำไม ทำสิ่งดีๆ
หล่น
บุญทานนะทำมั่งสิ มึงไม่ค่อยจะทำบุญทำทานเลยมึงก็อยากจะได้นู่นได้นี่ได้นั่น กูไม่ได้ว่านะกูสอนกูอยากให้เองอะดีกว่านี้ชีวิตคนเราอะนะทำบุญทำทานมีน้อยทำน้อยมีบาททำบาทนี่มึงเล่นไม่ทำเลย ไปเดี๋ยวมึงก็รวยมึงคิดดีทำดีละกันนะมึงคนเราอะอายุยังน้อยคิดใหม่ทำใหม่ทำดี ฮะ
ปกติเสียงก็จะต้องร้อง
มากูจะเป่าให้มึง
ที่จริงเขาจะนอนแค่6 โมงยุ้ยก็เลยบอกว่า
เว้ย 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 ไป เลย กูจะไปแล้วนะขอให้เองทุกคนนะปฏิบัติอย่างที่ปู่บอก นึกถึงคุณพระคุณเจ้าพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นี่มึงอย่าลืมนะที่มึงมีทุกสิ่งทุกอย่างนี่คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ดูอย่างไอ้ร่างมันสิครูบาอาจารย์นั่นจะดีไม่ดีมันเรียกมาหมด มันถึงได้ เจริญมันจะตกก็ไม่ตกมันจะขึ้นเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็ดูมันขึ้นแล้วกันมึงเอ๋ยอะไรก็เอาไม่อยู่
อืม
เอา กูขอให้พรพวกเองทุกคนนะเจริญเจริญทำมาค้าขึ้นให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองทุกสายอาชีพนะ
สาธุค่ะ
กูขอไปแล้วนะ มันได้เวลาพวกมึงก็ถ่วงเวลากูเหลือเกิน
สาธุค่ะ
อะไรเนี่ย
<laughs> เออปู่ดีใจปู่ดีใจ
ตาแดงแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนี้
เอาปูมาไง
เอาชิด
ปูมาให้พร
เดี๋ยว
ปูมาให้พรลูกหลาน
กูบอกไม่ยอมเคี้ยวหมากแล้วเนี่ยอัดให้ปากแดงเลยนี่
ๆบอกว่าต้องจุดแล้วก็นี่ไม่ทำ
ดูดบุหรี่ไปกี่ม้วนแล้ว
ดูดไปกี่มวนแล้วไม่รู้แก้มแดงเลยแก้มน้องแดงชมพูเลย <laughs> นะคะไม่ได้ลงไง
ไม่ได้ดูดนาน ไม่ได้เคี้ยว
ถวายแต่ว่าไม่จุดไงที่สำคัญก็คือเวลาเราถวายเราต้องจุดด้วยมันจะบอกตลอดว่าถวายบุหรี่เราก็ต้องจุดบุหรี่ด้วยมาครูเราต้องเคี้ยวถวาย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
โอ้ย นิดเดียวโอ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ย
อะไรเนี่ย
สายหนู
ไม่ทันลูกไม่ทันช้าไปหน่อย
2 นาทีหนูโอ้ยตายช้านิดเดียวนิด
นิดเดียวไม่เดียวไม่ทันปู
เดียวจริงนะนิดเดียวจริงนะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาหาเดี๋ยวให้เดี๋ยว
มาปูอยู่นี่แหละ
นิดเดียว
ปูอยู่นี่ปูอยู่นี่
ปูเขาอยู่นี่ไม่ต้องร้อง
อะไรเนี่ย
ดี
เดียวจริง